ขายของแป๊บนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับใครสนใจนะครับตะขอนะครับความยาวครับ ดูเลยนะครับ ดูนะครับนี่ความยาวนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ600 บาทพร้อมส่งนะครับ600 บาทพร้อมส่งตาม ID ด้านล่างนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องขอคนที่สนใจจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องของมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่นะครับสนใจกันนี่นะครับทักมาได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ID ด้านล่างเลยนะครับ
สวัสดีนะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาทำการ พาช้างเล่นน้ำอาบน้ำกันนะครับอันนี้ก็ดอกคูณเสียงเร็วเสียงเร็ว เสียงหน่อย เสียงหน่อยเร็ว ไปเล่นน้ำเลยไป นะครับนี่ หุ่นอ้วนกลมนะครับ ตรงนู้นก็นู่นครับเจอผู้สาวเดินผ่านไม่ได้นะครับ เจอผู้สาวเดินผ่านไม่ได้นะครับ มีอาการมองนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมนะครับทีมงานช้างป่านะครับนู่นกำลังพยายาม พากันออกไปเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวไปรอรับชมอยู่ สระการบินเลยนะครับ ตามไปชมตามไปชมนะครับ ตามไปชมทีมงานช้างป่าของเราอาบน้ำเล่นน้ำกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคะแนนที่สนับสนุนความเป็นอยู่ให้กับทีมงานช้างป่านะครับหลังจากนี้ก็จะทำการสั่งสับปะรดนะครับสั่งสับปะรดมาให้กับทีมงาน ของเรานะครับ ได้ทุกเชือกได้ทุกตัวนะครับมีตกงานด้วยแล้วก็ไม่ตกงานด้วยเพราะว่า ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันนะครับเพราะว่า ตอนที่เขา ไม่มีอาหารเขาก็ได้ รับความช่วยเหลือจาก ตัวที่อยู่ในโครงการนะครับพ่อพี่น้อง ก็เหมือนนี่ดอกคูณนี่แหละครับก็เพิ่ง มาอยู่นะตรงนี้ได้ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็ เสร็จวันนี้ก็ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ พ่อพี่น้อง มาดูนะครับแต่ละเชือกอาบน้ำนะครับ ลงเล่นน้ำนะครับ ไปแล้วไปอาบน้ำเล่นน้ำ อันนี้ก็ คำแพงมาแล้วนะครับ นี่นะครับลมอาจจะแรงนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับลมแรง ได้เวลาเล่นน้ำ มาด้วยแมคคู นะครับ ได้เวลาเล่นน้ำแล้วพ่อหนุ่มรูปงาม นะครับงาสวย ไปนี่นะครับ เสร็จสับภารกิจนะครับของแต่ละวันนะครับ เสร็จสับภารกิจนะครับ อาบน้ำกัน น้ำก็ถือว่า ยังไม่เยอะนะครับน้ำก็ยังไม่เยอะเลยนะครับ ฝนก็ ตกมาเมื่อกี้ก็ บ่ทันเติมเต็มให้นะครับ ถือว่ายัง แห้งเขินเลยนะครับนั่นเบิ่งแมคโครยางดีล่ะ เบิ่งแมคโครยางนะครับ ตื่นเองนะครับนะ มาแล้วนะครับอีกหนึ่งสาวสวย พังเพชรมณีนะครับ สวัสดีสวยแล้วสวัสดีสวยแล้ว อ้าว นี่ <laughs> โอ้ยบ่ ไป นู่นนะครับ <laughs> แม่ครับ นู่นตาสอดกะพังมะลินะครับนู่นพังมะลิ นี่นะครับ อาบน้ำนะครับบางเชือกกะลงมาบ่ได้นะครับอย่างเช่นน้องกิเลนพังพ้อยแบบนี้ก็มาบ่ได้นะครับ เพราะว่าเห็นน้ำบ่ได้นะครับเดี๋ยวตะเลิดนะครับ แต่ละเชือกก็อาบน้ำเสร็จสับของวันนี้นะครับ อาบน้ำให้สะอาดนะครับ ต้องเชี่ยวชาญนะครับอาบน้ำต้องเชี่ยวชาญนะครับ ต้องมีความเชี่ยวชาญ เพราะว่าต้องพลิกไปมาตามหลังสร้างนะครับตกน้ำบ่ได้นะครับเป็นอันตรายอีกนะครับ นี่นะครับมื้อนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับของวัน นะครับต้องขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อ FC ใจดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่สนับสนุน อาหารนะครับ สับปะรด คันใหญ่คันโตนะครับให้ทีมงานช้างป่านะครับ นี่ก็พายล่ำใหญ่นะครับ ครับผมวันนี้ไม่มีงานนะครับคงไม่ตื่นนะครับ <laughs> วันนี้ไม่มีงานนะครับไม่มีตื่นนะครับ นี่พายแก้วก็กลับลังนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับกินน้ำเสร็จสับแล้วนะครับ นั่นก็แมคโครก็จะตามไปนะครับ ลำใหญ่ลำใหญ่เจอน้ำก็มีตื่นนะครับนิดนึงนะครับ นี่ก็สงสัยเจอน้ำบ่ได้นะครับต้องเล่นแน่นอนนะครับ ทุกเชือกก็อาบนะครับตาสอดก็อาบทั้งสร้างอาบทั้งคนเหรอครับตอนนี้ นี่นะครับแมคโครก็กลับบ้านแล้วครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับวันนี้นู่นนะครับเซฮาย เดี๋ยวเจอกันนะครับ วันใหม่โอกาสหน้านะครับโอกาสหน้าฟ้าฝนเป็นใจ นะครับ นี่คำแพงนะครับผู้สาวคำแพงก็น่าจะอยู่กกลักไงสาวคำแพงนะครับ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มาแล้ว3เชือกด้วยกันนะครับ ดอกคูณเดินกลางนะครับเพชรมณี กับล่ำใหญ่นะครับตามมานะครับ เป่าแล้วมีเป่าด้วย นี่นะครับ ไปพักผ่อนได้แล้วจ้า นี่นะครับสำหรับเพลงมณีนะครับกลับบ้าน ร้อนนะครับร้อนเหมือนกับจะฝนจะตกนะช่วงบ่ายนี่ รอเบิ่งนะครับ นี่ก็ไปแล้วพ่อหนุ่มรูปงาม หุ่นตันจุลูนะครับ สำหรับล่ำใหญ่ อันนี้ก็จะวิ่งไปไหนนี่ อันนี้ก็จะวิ่งไปไหนนี่ เย็นเย็นใจเย็นใจเย็นไว้ อ๋อ นู่นนะครับ ไอ้อย่างนะ สาวคำแพงนะครับอยู่นู่นนะครับสาวคำแพง นี่ มาคูเบาแล้วบ่นี่ มาคูเบาแล้วบ่ห่าวเราได้นี่ นะครับ ของกระสอดนะครับเดินทางกลับป่า เข้าป่า นะครับผมก็ไปถ่ายถ้ำให้ พอพี่น้องได้รับชมแล้วนะครับอยู่ในป่ากันนู่นล่ะนะครับบางคนอาจไม่เห็นแกย้อนเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้นะครับผมถ่ายทอดออกมาให้ได้รับชมกัน นะครับตรงไหนที่ท่านได้ถ่ายทอดก็เดี๋ยวจะถ่ายทอดให้ได้รับชมกันนะครับ นู่นนะครับเดินทางกันไป กับบรรยากาศ 11 โมงเกือบเที่ยงนะครับตอนนี้ เกือบเที่ยงแล้วนะครับนู่นไปเลยนะครับ นี่ก็ล่ำใหญ่ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมทริปนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับที่ เข้ามาสนับสนุน อาหาร เลี้ยงช้างตกงานนะครับเดี๋ยวสับปะรดก็จะมาแล้วนะครับ ขั้นที่2ก็ต้องรอรับชมกันทริปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านมากๆนะครับขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับที่ support ให้กับทีมงานช้างป่าของเรานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสิพาไปทางไหนต้องรอรับชมกันนะครับทริปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ